วันนี้นะคะ หมอจะพาไปรักษาช้างท้องอืดที่ท้องกางใหญ่มาก คืออีกนิดเดียวก็จะลอยได้อยู่แล้วนะคะ น้องช้างเชือกนี้ชื่อพังกำไรค่ะ กำไรที่ไม่ได้แปลว่าขาดทุนน่ะ มาถึงหมอก็จะให้ชั่งน้ำหนักก่อนเลยนะคะ ดูความท้องกางของน้องอีกที คือกางใหญ่มากจนน่าเป็นห่วงเลยค่ะ น้ำหนักเกือบ 3 ตันนะคะ 2980 เมื่อชั่งน้ำหนักเสร็จแล้วหมอก็ต้องรีบพาเข้าโรงรักษาเลยค่ะ แล้วก็เตรียมยาอย่างเร่งด่วนเลย เพราะอย่างที่รู้กันว่าเคสท้องอืดเป็นเคสฉุกเฉินนะคะ แต่ก็ไม่คิดว่าจะอืดจนเต็มซองแบบนี้ จากการสอบถามควาญช้างนะคะ ก็พบสาเหตุของอาการท้องอืดแล้วค่ะ ก็คือน้องน่าจะไปกินทางปาล์มมานั่นเอง ที่จริงทางปาล์มก็เป็นพืชที่กินได้นะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ช้างกินน้ำน้อยขาดน้ำก็จะทำให้อึออกยากแบบนี้ค่ะ ซึ่งเวลาที่ช้างท้องอืดเนี่ยเขาก็จะปวดท้องมากค่ะ บางเชือกเนี่ยก็มีดิ้นกระวนกระวาย อันนี้หมอก็ให้พี่ควาญช่วยล้วงนะคะ ปรากฏว่าพบอึที่ปนกล้วยเป็นลูกเต็มๆออกมาเลยค่ะ แล้วก็มีความแห้งน้ำมาก คือแห้งจนเหมือนลูกตะกร้ออะ หมอก็เลยหมั่นเขี้ยวเตะไปหนึ่งป้าบ
ปกติค่ะ
วัดไข้ก็ไม่มีไข้นะคะ อุณหภูมิปกติ อันนี้หมอก็ให้พี่ควาญใส่น้ำเพื่อเพิ่มความชุ่มชื่นของลำไส้ด้วย แล้วก็นี่ก็คือให้ยาขับลมนะคะ และที่สำคัญวันนี้หมอจะให้ยากระตุ้นลำไส้ค่ะ น้องช้างก็จะเบ่งอึออกมาแบบนี้เลย และท้องก็จะยุบลงอย่างชัดเจนนะคะ อันนี้เป็นรูปก่อนนะคะ ท้องป่องคับซองเลย อันนี้เป็นรูปหลังให้ยาค่ะ สังเกตเห็นว่ายุบลงอย่างชัดเจนมาก เพราะน้องช้างมีภาวะขาดน้ำมากนะคะ หมอก็เลยต้องเติมน้ำเกลือไปยาวๆเลยค่ะ เพื่อที่จะทำให้อึที่แข็งๆเนี่ยนิ่มลงแล้วก็ขับออกมาได้ค่ะ เพราะหมอเชื่อว่าต้องมีก้อนใหญ่ที่ยังไม่ออกแน่ๆ โดยในครั้งนี้หมอจะเปิดน้ำเกลือ 3 เส้นเลยนะคะ เพื่อให้น้ำเกลือให้ได้เยอะที่สุด และสำหรับคืนนี้ก็ดึกพอสมควรแล้วค่ะ หมอก็เลยปล่อยให้น้องช้างไปพักผ่อน แต่เจ้าช้างของเราไม่ยอมเดินค่ะ เพราะว่ากลัวรางน้ำซะงั้น มันไม่หักหรอกจ้ะอีหนู แกไม่ได้อ้วนขนาดนั้น และดูนางก็ค่อยๆข้ามนะคะ ค่อยๆย่องไปเลย รางน้ำเราก็มีหลายอันด้วยอะ คืนนี้ก็ยังต้องติดตามอาการอย่างใกล้ชิดค่ะ เช้าวันต่อมา วันนี้ดูเหมือนว่าอาการจะค่อนข้างแย่ลงค่ะ ช้างมีอาการปวดท้องดิ้นกระวนกระวาย พยายามดึงเชือกแล้วก็ปีนซองตลอดเวลาเลย ท้องก็กางขึ้นมากด้วย หมอก็เลยคิดว่าอึก้อนใหญ่น่าจะเคลื่อนมาอยู่ส่วนท้ายแล้วค่ะ ทำให้ท้องกางแล้วก็ปวดท้องมากขึ้น วันนี้หมอก็เลยเติมน้ำเกลือให้พี่ช้างไปมากถึง 100 ขวด ก่อนที่จะให้กลับไปพักผ่อนค่ะ เพราะท้องกางมากคืนนี้ก็เลยต้องงดอาหารค่ะ เพราะถ้าเผลอกินเข้าไปอาจจะทำให้ท้องกางกว่าเดิม และหายใจไม่ออกได้ เช้าวันต่อมาหมอก็ให้พี่ควาญล้วงนะคะ โอ้โห ดูชุดล้วงซะก่อน หมอเห็นชุดแล้วก็รู้สึกสงสัยนะคะ ว่าเอ๊ะชุดนั้นมันคือถุงขยะหรือเปล่า และแล้วเราก็พบเศษของทางปาล์มแล้วค่ะ อึก้อนที่เราคิดว่าเป็นสาเหตุทำให้ท้องอืด แล้ววันนี้หมอจะใส่น้ำมันเข้าไปในก้นด้วยนะคะ เพื่อทำให้ผนังลำไส้ลื่นและอึออกมาได้ง่ายขึ้น โดยใส่เข้าไปในสายน้ำแล้วก็ให้พี่ควาญสวนแบบนี้เลยค่ะ เอาละอย่างน้อยเราก็รู้ว่าอึที่ทำให้ท้องอืดกำลังจะออกมาแล้ววันนี้ช่วงเย็นก่อนเข้าหลักนะคะ
โอเค
หมอก็พาพี่ช้างมาเดินออกกำลังกายค่ะ เพื่อกระตุ้นการทำงานของลำไส้ อึก้อนใหญ่จะได้ออกมาไวๆนั่นเอง ซึ่งเวลาเดินนะคะ หมอก็ต้องเดินตามอย่างใกล้ชิดค่ะ เพราะช้างที่มีอาการท้องกางมากๆเนี่ยอาจจะมีอาการเหนื่อยหอบได้เวลาเดิน แล้ววันนี้หมอก็มาส่งถึงหลักมัดเลยนะคะ เช้าวันต่อมาหมอรู้สึกว่าท้องยุบลงเยอะเลยค่ะ หมอก็พยายามทำมือให้พี่ควานดูนะคะ ว่าท้องเริ่มเป็นสามเหลี่ยมพีระมิดแหละ แบบว่าเริ่มเห็นสันหลังแล้วนะคะ ไม่ได้ป่องมาก แต่หมอก็ยังต้องเติมน้ำเกลือเหมือนเดิมค่ะ ซึ่งมีคนถามว่าน้ำเกลือช้างใช้เหมือนน้ำเกลือคนไหม เกลือช้างก็คือน้ำเกลือคนนะคะ คนใช้วันละ 1 ขวด แต่ช้างใช้วันละ 100 ขวด ต่างกันแค่นั้นเองค่ะ วันนี้นะคะ หมอก็ได้ให้ยาขับลมด้วย ยานี้ก็เป็นยาขับลมของคนเหมือนกันนะคะ ช้างจะกินครั้งละประมาณ 50 เม็ดค่ะ หมอก็จะเอาใส่มะขามเปียกแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เอาไปป้อนให้พี่ช้างเลย มาลุ้นดูว่าพี่ช้างเขาจะกินหรือเปล่า ช้างก็ไม่ชอบกินยาเหมือนกับเรานี่แหละค่ะ เลยต้องแอบใส่ในมะขามเปียกหรือว่าผลไม้ เลยโดนหลอกกินยาไปอย่างที่เห็นนะคะ วันนี้หมอให้พี่ควานล้วงนะคะ และทุกคนก็ขำกันนะคะ เพราะอึช้างกระเด็นใส่ชุดหมอเต็มๆ อึวันนี้ดูดีนะคะ ยังคงมีพวกเศษทางปาล์มอยู่แต่ก็น้อยแล้ว และน้องช้างก็เริ่มกินอาหารได้เยอะขึ้น หลังจากการรักษาผ่านไป 1 สัปดาห์นะคะ พังกำไลของเราก็หายดีค่ะ แต่อาการที่ยังไม่หายก็คืออาการกลัวรางน้ำค่ะ ย่องข้ามแบบนี้ตลอด และวันนี้หมอก็อนุญาตให้กลับบ้านได้แล้วนะคะ 7 วัน 7 คืนสำหรับการอดนอนรักษาช้างท้องอืด ก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ เดินทางปลอดภัยนะ